น๊อปเดิมเซ็งจัง แถมเหนียวด้วย มาแต่งรอกกันดีกว่า ใส่น๊อปใหม่ คุณเองก็ใส่ได้ง่ายๆ ดูกัน ขั้นตอนแรก ถอดน๊อปเก่าออกก่อน ขั้นตอนที่ 2 ทาเจลบีที่เสาบางๆก็พอ ขั้นตอนที่ 3 ใส่ลูกปืนหนึ่งลูกก่อน ใส่ด้านล่าง ใส่น๊อปแต่ง ใส่แผ่นซิมทองเหลืองสองแผ่น ใส่ลูกปืนข้างบนอีกลูกหนึ่ง ขันน็อต ขันพอตึงมือ เช็คดูความแน่น แน่นเกินเอาแผ่นซิมออก หลวมเกินใส่แผ่นซิมเข้าไป สุดท้ายปิดฝา โอเค